โย ปะนะ ภิกขุ ธัมมานุธัมมาปะฏิปันโน วิหะระติ สามีจิปะฏิปันโน อนุธัมมจารี โส ตถาคะตัง สักกะโรติ คารุกะโรติ มาเนติ ปูเชติ ปะระมายา ปูชายา ปะฏิปัตติ ปูชายา ศีลสมาธิคุณานัง ขันติปทานการนัง สัพเพปิกุสลธัมมา ขันตยาเยววัตตันติเต เกวลานังติปาปานัง ขันติมูลังนิกันตติ คาระหะกะละหะทีนัง มูลังขันติขันติโก ขันติธีระสลังกาโร ขันติตโปตปัสสิโน ขันติพลังวยตินัง ขันติหิตาสุขาวหา ขันติโกเมตวาลาภี ยาสสีสุขสีลวา ปิโยเทวมนุสสานัง มานาโปโหติขันติโก อัตโนปิปเรสัญชา อาทาวโหวะขันติโก สาขโมกขมังมัคคัง อารุณโหโหติขันติโก สัทธุโนวจโนวาทัง กาโรติเยวะขันติโก ปรมายาจะโปชายา ชีนังปุเชติขันติโก สุขาสังขาสาสามัคคี สมัคคนันตโปสุโข สุโขวิเวโกตุทัสสะ สุตธรรมัสสะปัสสะโต อัพยาปัชชังสุขังโลเก ปานาภูเตสุสัญญโม สุขาวิราคตาโลเก กามานังสมติกโม อาสมิมานัสวินโย เอตังเวปรมังสุขัง กิจโชมนุสสปฏิลาโภ กิจังมัจจานชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนังกิจโชพุทธานามุปปโด อัปปมาโทอมตังปะทัง ปามาโท มัจจุโนปะทัง อัปปมาตานามิยันติ เยปมาตายถามตา เอตังวิเศษโตยัตวา อัมปมาธัมหิปันดิตา อัปปมาเทปโมทันติ อาริยานังโคชเรรตา ภิกษุรูปใด เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ เป็นผู้ปฏิบัติชอบเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมเป็นปกติ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าได้สักการะบูชาในพระตถาคตเจ้า ด้วยการปฏิบัติบูชา อันเป็นการบูชาอย่างสูงสุด ความอดทนเป็นที่ตั้งแห่งศีลและสมาธิ กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญเพราะความอดทนโดยแท้ ความอดทนย่อมตัดเสียได้ซึ่งรากเหง้าแห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย ผู้อดทนย่อมขุดเสียได้ซึ่งหายนะเหตุทั้งหลายมีการติเตียนการทะเลาะกันเป็นต้น ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ความอดทนเป็นตบะของนักปฏิบัติ ความอดทนเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรตทั้งหลาย ความอดทนนำประโยชน์และความสุขมาให้ ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้มีมิตรมีลาภมียศมีความสุขเป็นปกติ ผู้อดทนชื่อว่าเป็นที่รักที่เจริญใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้นำประโยชน์มาให้ตนและชนเหล่าอื่นด้วย ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้เข้าสู่เส้นทางที่ไปสวรรค์และพระนิพพาน ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้ทำตามโอวาทของพระศาสดานั่นเทียว ผู้อดทนได้ชื่อว่าบูชาพระชินเจ้าด้วยการบูชาอย่างสูงสุด ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะย่อมนำสุขมาให้ ความเพียรของผู้พร้อมเพรียงกันย่อมนำสุขมาให้ ความสงัดของผู้ยินดีในธรรมที่เห็นปรากฏแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ความไม่เบียดเบียนความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นสุขในโลก ปราศจากความกำหนัดความก้าวล่วงกามทั้งหลายในโลกเสียได้ ย่อมอยู่เป็นสุข การนำอสมิมานะออกหมดเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของยาก ชีวิตของสัตว์ผู้เกิดมาแล้วดำรงอยู่ได้ยาก การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งหาได้ยาก ความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ผู้ไม่ประมาทชื่อว่ายังไม่ตาย ผู้ประมาทแล้วชื่อว่าตายแล้ว บัณฑิตทั้งหลายทราบความข้อนี้โดยทั่วกันแล้ว ย่อมตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ย่อมบันเทิงในความไม่ประมาท ยินดีแล้วในธรรมอันเป็นที่โคจรของพระอริยเจ้าทั้งหลาย อัปปมาทรโตภิกขุ ปามาเทพยทัสสิวา อภาโพปริหานายา นิพพานาเสวสันติเก ภิกษุผู้ไม่ประมาท หรือเห็นภัยในความประมาท ย่อมเป็นผู้ไม่เสื่อม ชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพานทีเดียว